สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมเลยครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม YULGANG GLOBAL นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับระบบสัตว์เลี้ยงนะครับมีหลายคนถามมาเยอะมากเลยครับมังกรแดงเนี่ยมันมาจากไหนพี่มันได้จากที่ไหนนะครับสัตว์เลี้ยงควรจะต้องมีกี่ตัวนะครับวิธีอัพดาวฟรีๆเนี่ยทำยังไงนะครับสายฟรีเนี่ยสามารถหาได้ง่ายๆทำได้ง่ายๆแน่นอนสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะได้ครบเครื่องจบในเรื่องสัตว์เลี้ยงกันไปเลยทีเดียวนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบเติมเงินเกม YULGANG GLOBAL หรือเกมอื่นๆยังไงต้องฝากร้านเติมเกม RICHMAN Shop ไว้ด้วยนะครับผมเติมถูกเติมไวปลอดภัย พันเปอร์เซ็นต์กันไปเลยทีเดียวนะครับถ้าสนใจเติมเงินเกมไหนนะครับกดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับโดยเฉพาะ Global โก YULGANG GLOBAL เนี่ยนะครับมี Richman รับเติมด้วยนะครับก็กดลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับแล้วก็ที่เห็นอยู่นี่ไม่มีอะไรครับผมก็คือเปิดบอร์ดฟาร์มตามปกตินี่นะครับนะตื่นเช้านี้มาก็คงจะ สี่ห้า แบบสบายๆชิวๆนะครับผมโอเคนะครับเรามาดูกันครับสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งไอ้เจ้ามังกรตัวนี้ก่อนเลยอันดับแรกเนี่ยนะครับมังกรที่ผมมีเนี่ยนะครับมันมายังไงมันได้มาจากที่ไหนนะครับผมนี่ตัวนี้ครับเข้ามาที่สัตว์เลี้ยงครับเห็นไหมครับมังกรเห็นนะ เออหลายๆคนก็ถามเยอะมากเลยทั้งที่จริงๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันก็ ง่ายๆเลยนะครับผมคือ ให้คุณเปิดความโกรธเห็นไหมครับ ตรงข้างล่างเนี่ยเห็นไหมที่มันเขียนว่าความโกรธเนี่ยดูที่เมาส์ผมเลยนะเนี่ยเปิดอันเนี้ยตีเนี่ยคุณแปลงร่างปุ๊บแล้วคุณก็ตีมอนไปตามปกติเนี่ยโป้งโป้งโป้งตีไปเรื่อยป้างเป้งปุ้งป้างปุ้งป้างแล้วมันจะมีเปอร์เซ็นต์เนี่ยเด้งขึ้นตรงเมาส์ผมคุณลองสังเกตดูดีๆนะครับเมื่อเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับมันครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่นะครับมันจะมีไอคอนมังกรเนี่ยเด้งทิ่มหน้าขึ้นมาเลยครับผมว่าเฮ้ยมึงได้มังกรนะเรียกออกมาใช้สิแล้วก็เอาออกมาใช้สินะครับผมนี่คือวิธีการรับมังกรนะครับตัวนี้นะครับผมและที่สำคัญเนี่ยเวลามังกรตัวนี้เนี่ยวิวัฒนาการเปลี่ยนคลาสสองนะครับก็จะสามารถอัพ skill ได้อีกนะครับผมนี่มันอัพ skill ได้นะครับมังกรผมมันเป็น skill level สองแล้วนะครับเราก็กดเข้าไปที่ตัว skill เลยครับมันจะมีเงื่อนไขระบุอยู่ว่าเราจะต้องมีอะไรเท่าไหร่แบบไหนทำอะไรเราถึงจะสามารถอัพมันได้นะครับมันจะบอกเราเสมออย่างเช่นดูเหยี่ยวตัวนี้เห็นไหมเห็นไหมเหยี่ยวตัวนี้เนี่ยผมยังอัพไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้ขึ้นคลาสสองซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ติดอยู่เนี่ยไอ้ลูกแก้วเนี่ยนะครับวิญญาณเนี่ยนะครับ วิญญาณสัตว์ก็คือมันสามารถหาได้หลายที่ครับใน arena ก็ได้เห็นไหมเนี่ยเรากดดูก็ได้ครับแลกในร้านค้า arena ก็ได้นะครับผมหรือเอ่อ บอสนะครับผมลงบอสเนี่ยนะครับผมหรือไม่ก็ซื้อนะครับมีมีหลายที่หรือไม่ก็ลงหอสวรรค์นะครับผมจากในกิลก็สามารถหาได้เช่นกันซึ่งเอาจริงๆเนี่ยถ้าซื้อเนี่ยก็ง่ายนะครับเนี่ยเม็ดละแปดสิบใช่ไหมเออแต่ผมยังไม่ซื้อรอหาของฟรีเอานะครับก็คือปล่อยมันไปก่อนไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะครับมันก็เลยยังอัพ skill level สองไม่ได้หลายๆคนงงว่าเฮ้ยทำไมเวลาโดนตีแล้วแรงจังเนี่ยสัตว์เลี้ยงมันแรงครับคุณต้องเข้าใจด้วยเพราะว่ามันอัพ skill ได้นะครับผมแล้วถ้าสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะต้องมีกี่ตัวพี่มีคนถามมาเยอะมากนะครับบอกเลยว่ามีแม่งให้เยอะๆดีสุดแล้วนะครับผมเออก็ถ้าใครอยากจะได้ตัวไหนเนี่ยก็ลองดูความสามารถเอานะครับเพราะว่าสัตว์เลี้ยงบางตัวเนี่ยมันก็จะแบบ มันจะมีความสามารถเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับผมหรือคุณอยากจะชอบแบบเนี่ย ราชาวานอนนะครับก็ได้ skill stun ส่วนใหญ่เขาจะมักจะหาสัตว์เลี้ยงที่เป็นแบบมี skill stun เช่นในเห็ดที่มีขายอยู่นั่นนะในในในตลาดอะนะครับมันจะมีไอตัวอ่าถ้าผมจำไม่ผิดมันชื่อราชาเห็ดปะวะหรืออะไรวะ อ่ะนี่ไง นี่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 เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยไอลาเห็ดสามชั้นเนี่ยไอตัวนี้เขาก็ใช้กันดีเพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามันมี stun นะครับถ้าเกิดว่าคุณชอบคุณก็ซื้อมาเลยนะครับแต่ที่สำคัญวิธีใช้อย่าลืมนะมันเป็นตำลึงแบบล็อกนะครับคุณให้เอาตำลึงล็อกเนี่ยมาใช้แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นอภิมหาสุลต่านก็ใช้ตำลึงแบบธรรมดาเลยครับที่เติมเติมมาเนี่ยแล้วก็ดึงแม่งเลยจบนะครับผมก็ประมาณนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายนะครับทีนี้เรามาถึงวิธีที่หลายๆคนเนี่ยมักจะมองข้ามแล้วก็ไม่รู้นะครับว่ามันมีวิธีการอัพดาวเนี่ยฟรีๆด้วยนะสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวเนี่ยนะครับเออส่วนใหญ่ดาวแรกเนี่ยนะครับมันจะมีให้อัพฟรียังไงใช่ไหมครับผมนี่คุณดูตรงนี้นะ สมมุติว่า ผมกดที่เต่าตัวนี้เพราะเต่าตัวนี้ผมยังไม่ได้ทำคุณเห็นไหมข้างขวาเนี่ยมันจะมี up level อัพดาว status เลี้ยงถูกไหมเออดังนั้นจำไว้ว่าไอ้ตรงเลี้ยงนี่แหละเนี่ยประวัติประวัติคืบหน้าเนี่ยมันคือให้คุณทำความรู้จักกับไอ้ไอ้เต่าตัวนี้นะครับคุณจะต้องไปทำการเอ่อไปเป็นเต่าซะก่อนนะครับแล้วก็ไปโจมตีนั่นนี่นู่นจนทำ quest เนี่ยครบเต็มหลอดปุ๊บนะครับแล้วมันก็จะเป็นแบบผมอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยพอเรากดที่คำว่าเลี้ยงเนี่ยเห็นไหมมันมีให้อัพให้อัพดาวให้อาหารนะครับซึ่งผมเนี่ยให้อาหารในตัวมังกรผมเนี่ยเต็มไปแล้วทีนี้เรามาดูตัวเหยี่ยวแล้วกันนี่ซึ่งผมยังหาอาหารให้มันไม่ได้นะครับผมเนี่ยนะครับไอเจ้าเสือกับไอเจ้าเหยี่ยวนะครับถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าของสิ่งสองสิ่งอ่าไอของสองอย่างเนี้ยมันหาได้จากที่ไหนกดขึ้นมาครับจิ้มเข้าไปก็รู้แล้วเห็นไหมครับแลกเห็นป่ะแลกเปลี่ยนร้านค้า arena เราก็รู้แล้วว่าเราต้องเอาแต้ม arena เนี่ยไว้แลกของพวกนี้ นะครับซึ่งแต้ม arena เนี่ยถ้าเรามีแต้ม arena เราก็พยายามเก็บไว้แล้วแลกแต่ของจำเป็นจำเป็นนะครับเราก็กดที่หน้าทางซ้ายบนเข้าที่การแข่งขันครับแล้วก็ตรงนี้ครับแลกเห็นไหม นี่ นี่แหละนะครับตรงจุดนี้แหละครับจุดไคลแม็กซ์เนี่ยคุณเลือกเอาเลยว่าคุณอยากจะได้ตัวไหนอะไรยังไงนะครับหรือว่าคุณอยากจะเอามันไปวิวัฒนาการคุณก็ไปเอาตัวหน้ามันเนี่ยไปก็ได้นะครับจิ๊กซอว์กดซื้อสามร้อยได้ห้าชิ้นนะครับคุณก็เลือกเอา หรือคุณจะรอ quest หรือว่าดึงกิจกรรมก็แล้วแต่คุณนะครับ เห็นปะ นี่ยาวิญญาณเนี่ยห้าร้อยแต้มได้สองลูกนะตรงนี้เห็นปะใช้แต้ม พี วี พี นะครับ ก็เลือกเอาแล้วกันว่า คุณจะเอาอะไรนะครับ แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลแล้วจังหวะนี้นะครับผมผมก็บอกวิธีและแหล่งที่มาให้นะครับ ถามว่าถ้าเวลาคุณอัพเนี่ยนะครับ แล้วมันดียังไงอ่ะมันก็ต้องดีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ มันเพิ่ม status ให้คุณนะครับ เออ มันทำให้สัตว์เลี้ยงของคุณเก่งขึ้น ตีโป้งป้างแป๊บเดียวก็ตายโหงตายหาไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าเฮ้ย ที่ทำเนี่ยมันเป็น quest แบบไหนทำยังไงอ่ะเราลองไปดูคลิปกันเลยครับ go นี่ เห็นปะ นี่นะครับ ที่ผมฟาร์มอยู่ใช่ไหมผมจะกดให้ดูนะครับ แล้วก็เข้าไปที่สัตว์เลี้ยงนะครับ ผม พอเราเข้าไปที่สัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับ ผมจะทำเสือให้ดูแล้วกันนะครับ กดที่คำว่าเลี้ยงค้นหาประวัตินะครับ แล้วก็กดค้นหาประวัติอีกทีหนึ่งครับ ปึ้ง แค่นี้แหละนะครับ เราก็จะกลายเป็นเสือแล้วนะครับ เพราะเราทำ quest เสือก็ต้องไปเป็นเสือซะก่อนถูกป่ะ เออ ง่ายๆเลยไม่เป็นไรสมมติว่าเราอยากอยากจะทำ quest มังกรเราก็ต้องไปเป็นมังกรซะก่อนเพื่อจะได้รู้ว่ามังกรเนี่ย มันใช้ skill อะไรยังไงแบบไหนนะครับ วิ่งเดินแบบไหนทำอะไร เนี่ยมันก็ให้เราเอาเสือเนี่ยมาฆ่ามอนนะครับหยิบห้าตัว พอฆ่าครบใช่ไหมเราก็วิ่งกลับไปแล้วก็คืน quest เออไม่มีอะไรยากเนี่ย ดูนะสิบห้าตัวแล้วนะครับกอเลยยี่สิบสี่แล้วเห็นไหมครับ พอยี่สิบห้าครบปั๊บเนี่ยมันก็วิ่งกลับไปเห็นไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วมันก็คืน quest ตึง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 แล้วก็จะมี quest ต่อไปนะครับ เราทำไปเรื่อยๆจนหลอดเขียวๆเนี่ยนะครับ มันจะเต็มหลอดทางซ้ายเห็นไหมครับพอหลอดเขียวๆเนี่ยนะครับ มันเต็มหลอดปุ๊บนะครับ ผมมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับนี่นะครับคุณทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมีคำว่ากดใช้ขึ้นมา คุณก็ได้จิ๊กซอว์มาสิบชิ้นนะครับ ผม ผมเรียกว่าจิ๊กซอว์แล้วกันส่วนใครจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เนี่ยพอคุณได้มาเนี่ยคุณก็อัพดาวนะครับผมมันจะได้ทั้งหมดยี่สิบนะรู้สึกใน quest เนี่ยสิบแล้วก็กดรับตอนสุดท้ายอีกสิบเป็นยี่สิบรู้สึกนะครับ แล้วมันก็จะอัพได้ดาวหนึ่งพอดีเลยนะครับ ก็เนี่ยง่ายๆ แล้วต่อมาเนี่ยก็ใช้ห้าสิบดาวห้าสิบเศษเห็นไหม เนี่ยมันก็ทำได้อีกหนึ่งดาวก็แค่นี้เองครับ ดังนั้นพอคุณทำเนี่ย มันก็ทำให้ตัวมันเก่งขึ้นมานะครับ ผมก็ลองดูนะครับ อันนี้เป็นวิธีนะครับ ผมอัพดาวนะครับ แล้วก็หลาย ๆ อย่างที่หลาย ๆ คนเนี่ยหรือว่ามือใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับ ผมก็แนะนำเอาไว้ให้ในนี้แล้วกันนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยบางคนถามว่าทำไมต้องมีหลายตัวอ่ะคุณมาดูนี่ เข้ามาตรงการแข่งขันครับ แล้วก็เข้าที่คำว่าเปลี่ยนเห็นไหมครับอ๋อไม่ใช่เปลี่ยนผู้ผิดเข้าที่คำว่าทีม อย่างทีมของผมตอนนี้เนี่ยคุณดูเลยเห็นป่ะล่ะพลังมันไปแสนสามแล้ว ถ้าผมเอาสัตว์ออกมาเป็นไงเนี่ยเห็นไหม เออเนี่ยผมไม่มีสัตว์เนี่ยพลังผมเหลือห้าห้าหมื่นหนึ่ง นะครับ ทีนี้เราเอาสัตว์เข้าไปครับ สัตว์พวกนี้เนี่ยนะครับ มันเพิ่มความสามารถให้ตัวเราด้วยนะครับ มันทำให้ตัวเราเนี่ยเก่งขึ้น นะครับ ผมแม่งบอกเลยว่ามันทำให้เราแบบ เขาเรียกว่ายังไงเดียมันทำให้เราแบบว่า เก่งขึ้นเยอะนะครับแล้วมันก็ช่วยโจมตีนะครับเวลาเราลงดันเดี่ยวเนี่ยนะครับเราก็สามารถเรียกสัตว์ออกมาได้ครบจบดันไวขึ้นนะครับผมฆ่ามอนไวขึ้นฆ่ามอนเร็ว นะครับไม่มีอะไรยากอย่างเช่นเราลงดันไอ้ปั๊มเงินน่ะเราก็ยิ่งแรงเท่าไหร่ก็ยิ่งดีถูกปะล่ะเพราะยิ่งตีปุ๊บเงินแม่งก็ยิ่งออกมากองอยู่เต็มพื้นนะเต็มไปหมดเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยมันก็มีความสำคัญนะครับ คุณก็หาตัวที่คุณชอบหรือว่าตัวที่คุณใช่ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับสัตว์เลี้ยงก็น่าจะจบแล้วนะครับผมไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับก็น่าจะเข้าใจคร่าวๆแล้วก็น่าจะเล่นกันได้แล้วนะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเรามาดูสัตว์ขี่กันบ้างว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมครับฝากร้านเติมเกม RICHMAN SHOP เอาไว้ด้วยนะครับผมYULGANG GLOBAL ก็มีให้เติมแล้วนะครับกดลิงก์กันใต้ได้เลยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ จุ๊บจุ๊บ